ครับสวัสดีครับวันนี้เอามาอีกคันหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัว XLT นะครับยกสูง นะครับ จะใส่กระจังหน้าใส่ชุดแต่งครบเลยนะครับแต่งหล่อๆไม่ชม แม็กยางเป็นออฟเซ็ตนะขอบ20นะครับ ออฟเซ็ตลบ ใส่ซุ้มล้อ นะครับแล้วก็ ลายแม็กตัวนี้ยกสูง2นิ้วนะครับ หล่อๆไปเลยทรงอเมริกา Ford XLT นะครับรอส่งมอบอีกคันหนึ่ง มาดูชุดแต่งครับ นี่ครับ ข้างหลังเราจะใส่ นี่โลบาร์ แล้วก็กันชนท้ายที่เป็นเหล็ก นะครับ แล้วก็มีฝาครอบปิดท้ายให้นะครับแล้วก็ตัวอะคริลิกตัวสื่อ Ranger ให้ นี่ครับ ดูเป็นแนวทางตกแต่งนะครับรถฟอร์ด บอกรถฟอร์ดไม่แต่งก็ไม่หล่อครับไม่โดนใจ นี่ครับ 0626149593 นะครับ อยากแต่งออกรถฟอร์ดแล้วอยากแต่งอยากหล่อนะครับนี่ครับเอามาเป็นแนวทางให้ ดู นะครับ นี่มาดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ ด้านหน้า XLT ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสีดำ899เนี่ยครับแต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วครับปีใหม่ขับรถเที่ยว 0626149593 ผู้การพลจัดให้ครับฟอร์ดนิวล่าสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเจอไฮไลท์หน้าครับรถแต่งสวยๆจะไม่ให้ชมอีกนะครับ